เรื่อง ได้ดังใจอธิษฐาน โดยครอบครัวยนรดีบุญ ความรู้สึกที่ศิษย์มีต่อหลวงตานั้นยิ่งกว่าบุตรกตัญญูต่อบุพการี มากกว่าความรักที่บุคคลทั่วไปพึงมีต่อกัน มากกว่าสุนัขซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ มากจนยากที่จะเขียนเป็นตัวอักษรให้เข้าใจถึงความรู้สึกนั้น รู้ได้เพียงว่าเมื่อระลึกถึงท่าน ความรู้สึกนั้นถึงกับทำให้น้ำตาไหล ไม่รู้ทำไม ไม่ใช่เสียใจ แต่รู้สึกปีติและตื้นตัน น้ำตาก็เลยไหลออกมาเอง มีความสุขนะ บอกได้เพียงเท่านี้ ย้อนไปเมื่อปลายปี 2539 คืนวันหนึ่ง ผมฝันไปว่าหลวงตาท่านยืนอยู่บนแคร่ไม้ริมคลอง รอบตัวท่านมีกระป๋องน้ำวางเรียงกันหลายใบ ท่านเอากระป๋องน้ำนั้นสาดลงไปในคลอง เพื่อไล่ซากหมาเน่าที่ลอยอยู่ ผมเห็นจึงช่วยท่านตักน้ำ ท่านสาดจนซากหมาเน่าลอยไปไกลแล้ว ท่านหันก้มมาลงเป่าที่ศีรษะผม2 ครั้ง แล้วกระซิบข้างหูว่า อย่าบอกใครนะ รุ่งขึ้นจึงทราบข่าวว่าท่านมาพักที่สวนแสงธรรม บ่าย 3 โมงผมออกจากบ้านเพื่อไปกราบท่าน อธิษฐานในใจว่า ขอเห็นหน้าท่านจริงๆสักครั้ง วันนั้นท่านรับแขกลูกศิษย์ที่กุฏิหลังเก่าใกล้โรงครัว พอผมขึ้นไปปุ๊บกราบเสร็จ ท่านมองหน้าแล้วก็พูดดุๆว่า เห็นหน้าเราแล้วก็ลงไป กลุ่มคนที่มากับผม 7-8 คนก็งง แต่ผมยิ้มเดินลงมาอย่างมีความสุข ในใจตอนนั้นรู้แต่เพียงว่าเรากำลังได้ของดีแล้ว ความรู้สึกตอนนั้นเป็นเช่นนั้นจริงๆ หลังจากนั้นเวลาท่านมากรุงเทพผมก็ไปทำบุญกับท่าน1 วันบ้าง2 วันบ้างแล้วแต่อารมณ์ มันแล้วแต่อารมณ์จริงๆนะวันไหนทุกข์ก็ไปทำบุญกับท่านมีความสุขหน่อยก็นอนเป็นอย่างนี้อยู่3 ปี อธิษฐานอยากได้ ในปี 2543 วันหนึ่งท่านเทศเรื่องกรรมของมนุษย์ พูดถึงนรกว่ามันรุ่มร้อนนะ ท่านว่าอุ้ยมันน่าสมเพชมันทุเรศนะนรกมันทุเรศนะ ในใจมันเกิดความรู้สึกพลิกตลบมากมายบอกไม่ถูกมันกลัวกรรมมันกลัวนรกมันกลัวไปหมด นับแต่นั้นมาเหล้าบุหรี่ผมเลิกหมดกลางคืนเลิกเที่ยว เวลาหลวงตาท่านมากรุงเทพก็ไปทำบุญทุกวันไม่เคยขาด ได้พบเหตุการณ์มากมาย ยิ่งนานวันก็ยิ่งรับรู้ถึงความเมตตาของท่านรับรู้ถึงคำว่าเมตตาล้วนๆนั้นเป็นเช่นไร มีหลายครั้งที่ท่านแสดงให้รู้ว่าท่านรู้ถึงความคิดของเรา เช่นครั้งหนึ่งผมคุยกับภรรยาที่บ้านเรื่องเกี่ยวกับวัตถุมงคล ตอนหนึ่งของคำพูดคือ พระท่านเราก็มีแล้วเกศาท่านเราก็มีแล้วเล็บท่านเราก็มีแล้ว ชานหมากของท่านเราก็มีแล้ว น้ำมนต์ของท่านเราก็มีแล้วแต่มีอย่างหนึ่งที่เราไม่มีและอยากได้ ภรรยาถามว่าอะไร ผมตอบว่า ของดีที่รับจากมือหลวงตาไง แล้วเชื่อหรือไม่วันรุ่งขึ้นในขณะที่หลวงตาท่านเดินกลับกุฏิหลังจากเทศในตอนเช้าแล้ว พอท่านเดินผ่านภรรยาผม ท่านส่งชานหมากของท่านให้และท่านก็อมยิ้ม ได้จริงๆด้วย อธิษฐานอยากหาย ปีพ.ศ. 2545 จำได้เลยว่าเป็นวันที่2 ตุลาคมเวลา 7 โมงเช้า ผมไปทำบุญตามปกติ3 คนพ่อแม่ลูก ลูกสาวผมตอนนั้นอายุประมาณ 16-17 ปี เขามีโรคประจำตัวมาตั้งแต่เด็กคือปวดท้องบางครั้งปวดมากถึงขนาดเดินไม่ได้ เป็นทุกอาทิตย์เคยไปรักษาที่โรงพยาบาลก็ไม่หายขาด เป็นอย่างเนี้ยมาหลายปีต้องเข้าออกโรงพยาบาลทุกเดือน วันนั้นเป็นวันที่ลูกสาวฟังผลสอบแต่เขาปวดท้องมากจนหน้าซีดเดินตัวงอ ผมไม่รู้จะทำอย่างไรได้แต่สงสารลูกพอดีหลวงตาท่านกำลังให้พรก่อนพระบิณฑบาตด้วยความรักลูกผมจึงอธิษฐานว่า ขอบารมีขององค์หลวงตาพระอรหันต์ที่ลูกเคารพโปรดดลบันดาลให้อาการปวดท้องของลูกผมหายด้วยเถิด กรรมใดที่เขามีและต้องรับผมขอรับแทนเอง อธิษฐานแล้วก็ยังไม่ได้คิดอะไรเลยหลังจากท่านฉันและเทศเสร็จแล้วท่านก็กลับจังหวัดอุดรธานี หลังจากนั้นเวลา 10 โมงผมโทรหาลูกสาวปรากฏว่าอาการปวดท้องหายแล้ว แต่ที่แปลกคือผมเริ่มเจ็บท้องขัดในท้องและเริ่มเจ็บมากขึ้นเรื่อยๆจน 5 ทุ่มจึงตัดสินใจนอนคิดว่าถ้าได้หลับสักตื่นก็คงหาย ประมาณ ตี 3 ก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะเจ็บมากจึงลุกขึ้นอาบน้ำแปรงฟันเตรียมตัว 6:30 จึงไปหาหมอเมื่อตรวจเสร็จหมอบอกว่าไส้ติ่งแตก บ่าย 2 โมงจึงเข้าห้องผ่าตัดทันที เมื่อผ่าเสร็จหมอบอกว่าผมโชคดี ปกติถ้าไส้ติ่งแตกจะมีโอกาสติดเชื้อสูงแต่ผมไม่มีปัญหาอะไรเลยแผลผมสมบูรณ์ดีทุกอย่าง ตอนนั้นใจผมไม่กลัวอะไรเลยรู้สึกลึกๆในใจว่า โอ้โห อธิษฐานกับหลวงตาเห็นผลทันใจแบบนี้เลยเหรอ อ้อลืมบอกไป นับแต่วันนั้นมาลูกสาวผมไม่มีอาการปวดท้องอีกเลย กรรมสามารถรับแทนกันได้ด้วยหรือแต่มันก็เกิดขึ้นแล้ว หลวงตาทำให้เป็นไปแล้ว ขอน้อมกายกราบลงตรงเบื้องหน้า กราบด้วยตาหวังนิมิตให้ติดแน่น ขออย่าให้ลูกมีจิตคิดคลอนแคลน ให้หนักแน่นในธรรมตามหลวงตา ลงชื่อ ครอบครัวยนรดีบุญ